กดไลค์กดแชร์ไปนะพี่นะไปเราเริ่มกันต่อนะพี่นะไม่เสียเวลานะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไป เชี่ยพี่มานี่ดิ
ปักหมุดอยู่ อะไรใส่ปูดเข้าไปอีก
ข้างหน้ามึงอะ
ข้างหน้าอะไรอะ อะไร
เป็นเหมือนยายถือไม้เท้าเดินตัดไปอะ
ยาย
เดินไปไหนวะ พี่ผมตกใจขอโทษทีขอโทษทีตกใจ กำลังเดินเข้าไปเลย
กำลังดูหมุดอยู่เลย
บีไม่น่าจะเห็นนะพี่บีกำลังมองโทรศัพท์อยู่
ใช่ดูโทรศัพท์อยู่ลูก
เพราะผมเนี่ยเห็นอยู่เลยว่าเขาเดินออกมาเว้ยพี่
วันนี้มันก็ขึ้นเยอะอยู่นะเดี๋ยววีลองคอมเมนต์ไปปะ
เดินไปจากไหน ยายทะลุโกรธมาแล้วครับ อันนี้ดูอยู่นะยัง
เราไปนู่นดีกว่าปะ
ไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยววีคอมเมนต์เข้าไปที่หมุด
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
คอมเมนต์เข้าไปที่หมุดมันน่าจะขึ้นอยู่นะ
พยายามมองอยู่ ไปเดินกันต่อ เอาละผี
งานเขาต้องทำ
เหียนหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับนะ ไปดูร่างกัน เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
บี
อะไรอ่ะ
มีอะไรจะเดินไปหามึงอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครวะ เรียกเขาออกมาด้วยกูว่าแล้วออกมาแน่ สวัสดี900กว่าท่านนะครับขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราหน่อย
เห็นหมดว่าไม่เห็นเลยเหรอ
ยังไม่ขึ้นนะ ยังไม่มาเลย
โอ้ย
หมด รอหน่อยอร่อยแน่ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณที่เข้าใจพวกเรานะครับผม แต่เราจะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่นะแล้วเดี๋ยวเราจะให้รู้เลยผมจะลอง ใช้คาถาเรียกเขาขึ้นมา ดูนะครับ จะพบจะเจออะไรจะเห็นอะไรหรือเปล่านะครับพี่นะ รอรับชมพร้อมกันนะทุกคน <coughs> กูอะแปลกใจตั้งแต่เก้าอี้แล้วเว้ย
ทำไม
มึงดูดิเขาตั้งนั่งรออะไรกันเนี่ย
เขา ไม่เขาอาจจะมีงานอะไรสักอย่าง
อันนี้ไม่ใช่ศาลานะเว้ยบีเฮ้ย เฮีย อะไรวะ บีก็วิ่ง
ก็เป็นสาลายนี่ไง
แต่ข้างใน มีแต่ร่างแล้วน่ะ
ก็ใช่ไงเขามาทำพิธีไงอาจจะมาทำพิธี
มีแต่โลงอะทุกคน อ๋อทำพิธีเหรอ เออกูไม่รู้เว้ย กูอาจจะไม่รู้
เซ็งเลยกู
พระ
เครื่องคงไม่ร้อนใช่อะไร
เฮียอะไรวะ บี
อะไร
เมื่อกี้ตอนกูจะก้มไปมีเหมือนอะไร หัวงอกๆตัดหน้ากูไปเมื่อกี้
มีอะไรไม่มีบ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ พี่เก้าอี้ขยับหลายรอบแล้วเนี่ยข้างหลังกูเนี่ย
วิญญาณที่อยู่ในนี้
มึ
เฮ้ย
งเรียกเขาแล้วนะ มาแล้วนะ
เดี๋ยวจะเข้าไปเปิดให้ด้วย
โหจริงๆเปิดยันผี
บอกเลยเดี๋ยวจะเข้าไปเปิดให้ด้วย
รอลุ้นขอบคุณครับพี่ไปเจอ
เขาบอกใครเดินผ่าน
เข้า
ใครเดินผ่านวะ
อ้าว บี มึงปิดทำไมอ่ะ
ปิดไหม
กูไม่ได้ปิด กูถือไฟฉายอยู่กูไม่ได้ปิดนะเว้ย
เอาดีๆ
กูไม่ได้ปิดอ่ะใครตอบกู เสียงอะไร
เอาดีๆ
กูไม่ได้ปิดจริงๆเบ กูไม่ได้ปิดกูกำลังจะเข้าไปด้วยซ้ำ
มืดตุ๊บเลยแต่
กูกำลังเข้าไปเลยนะเมื่อกี้ แต่กูไม่ได้ปิดนะเว้ย
ไอ้เนี่ยกูกำลังเฮ้ย
เฮ้ย บี อะไรฟุบไปแล้วอะบี
ใครอะ
อะไรวะ ฟุบมาทางเนี้ย เฮียยายแน่ บีฟุบไปแล้ว
ไอ้เนี่ยมึงกูเอาเฮียสัญญาณ
เฮีย
หาย
เฮีย
สัญญาณมึงสัญญาณกูวะ
เฮีย ฮะ
หมุนติ้วเลย
แล้วระวังหมุนมีอะไรยืนอยู่ข้างมึงด้วยดำ
หมุนติ้วเลย
ตอนนี้ 1,100 ท่าน
ใช่เหรอแป๊บนึง
ใช่ครับ สัญญาณใคร
ดูหมุดได้ขึ้นยัง สัญญาณกูแน่เลย
เหมือนหมดเนี่ยมันจะค้างอยู่คอมเมนต์แบบเนี้ยยังไม่รันเลยนะ
แป๊บนึง เพราะว่าไอ้นี่ไปแล้ว
แม่มีแวะให้กูพักหายตกใจด้วย เมื่อกี้ยังตกใจอยู่เลย
กูไม่ต้องไอ้เหี้ยกูก็ต้องทำงาน เดี๋ยวกู
คนเข้าใจเราหน่อยนะครับทุกคนเราต้องงานเราจะได้ไม่เสียนะพี่นะจะได้
โอ้โห มันไม่ขึ้นอ่ะโอ้ยนี่ขึ้นแล้ว
มาลัง
นี่มานี่ เฮ้ยไอ้แน็กมึงเดินเข้าไปดูคนเดียวเลย
เฮ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยหลอก
ไปมึงเดินเข้าไปดู
กูเดินเข้าไปก่อนเลยนะ
คนเดียวเลย
มืดมืด กูมืดแล้ว
เออไปเลย
สวัสดีครับ ขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะครับ
ไปทุกคนอยาก ให้ เรา เปิดลงไหมดันคอมเมนต์มาให้หน่อยนะอยากให้เราเปิดให้เห็นไหมอ๋อชัดแล้วแหละสัญญาณเน็ตกู
สรุปไม่ใช่อะไรใช่ไหม
หมุนเตียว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 แล้วปักหมุดแล้วทุกคนนี่นะคะที่ปักหมุดเลยนะคะเพิ่มเพื่อนเข้าไปเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะจ๊ะ เดี๋ยวเก็บโทรศัพท์ก่อน คลิกแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะที่กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะคะกดเพิ่มเพื่อนเข้าไป เป็นกำลังใจนะคะเป็น ข้างในไม่ได้มีแค่
สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะทำตามสัญญาที่ผมได้พูดไว้เราจะทำการเปิดดูข้างในผมก่อนที่จะเปิดนี้ผมได้ทำการขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะไม่ดราม่ากันนะพี่นะ
ค่ะ
จะเปิดให้ดู ให้รู้ให้เห็น เพราะว่าทุกคน เราจะต้องเจอแบบนี้อยู่แล้วพี่โลกหลังความตายไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้
ไม่ค้างนะทุกคนไม่ค้างนะ
ขออนุญาตนะครับ
เปิดจริงเหรอแนท
พร้อมนะครับ กูเปิดจริงนะ
ไม่มีกลิ่นใช่ไหมแนท เฮ้ย
อย่าเท้าดิให้กูเปิดก่อน กูค่อยเปิด
โอ้โหเหี้ยกลิ่น
นี่เบ อย่าวิ่งนะอย่าทิ้งกูนะ
แนท
ไปดู
ไอ้แนทอย่าพึ่ง
อะไร ผัวอยู่ไหน ผัวอยู่ไหน
ไอ้แนทแป๊บนึง
อะไร เป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยจะอ้วก
มึงกั้นหายใจก่อนเลยกั้นหายใจก่อนกูกั้นอยู่เนี่ย อันนี้กูกั้นอยู่ กลิ่นแรงนะครับ กลิ่นแรงจริงๆเลย
ไอ้แดนไอ้เหี้ยขมคอไอ้เหี้ยเอา
มึงต้องทนดิวะ
ไม่เอาแป๊บนึง
มึงไหวไหมเนี่ย
น้ำตาไหลเลยสัส
หายแล้ว มึงเอาไฟไปแล้วกูเห็นอะไรอะทีเนี้ย
แป๊บนึง
มึงส่องไฟฉายกลับมาให้กูหน่อยได้ปะกูอยากเห็นหัวเขาอะ
ไม่ใช่
อยู่ข้างหลังมึง
โอ้ยไม่ไหว เห็นเงาเลยวะ
ให้ดูหัว
มองเห็นเงา
หัวอยู่ไหนอะอุ้ยเฮ้ยพี่หัวอยู่นี่ หัวอยู่ข้างหน้ามึงเลย
อุ้ยแนทไอ้เหี้ยแป๊บนึง
นี่ไงพี่หัวอยู่นี่
ไม่ได้ใส่แบต
เดี๋ยวกูเองเอากล้องมานี่ เอากล้องมานี่กูสงสารมึงจริงๆว่ะทุกคนนะผมว่าบีไม่น่าจะไหวเดี๋ยวอันนี้ผมเอง อันนี้นะครับทุกคน เฮ้ย อะไรเลื่อนวะ กูจะเปิดดูแม่งเลื่อนปิด เปิดก่อน สวัสดีครับนี่นะครับนะทุกคน
มือเปล่าได้เหรอ
ฮะ
มือเปล่าได้ใช่ไหม
ปกติมันก็ไม่ได้หรอกเว้ยแต่มาถึงขั้นนี้แล้ว
มันจะแนทเอาวางตรงนี้ดีกว่าไหมเดี๋ยวมันร่วงเนี่ย
ว่างไหน ได้ได้งั้นถือแป๊บถือแป๊บ
เดี๋ยวมันจะร่วงใส่เท้านะ ร่วงใส่เท้ามึง <laughs> ไม่ต้องไรเลยล่ะ
โอ้โห
มือใครอะไรอ่ะ
อะไร
มือใครอ่ะ
โอ้โหเว้ย เอ้ย นั่นอะไรหล่นไปแล้วนะ ครับขออนุญาตวางตรงนี้นะครับ นี่ทุกคน
กูไม่อยากเห็น
อันนี้ผมสันนิษฐานนะครับที่ผมเห็นมาผมว่า
วางโทรศัพท์
ด้านนี้น่าจะเป็นส่วนศีรษะเขาอันนี้น่าจะเป็นมือที่กำลังพนมอยู่นะครับ
ใช่เหรอแล้วเดี๋ยวเพิ่ง
อะไร
กูเล็งกล้องไม่ถูกอ่ะกลัวเดี๋ยวเห็นแบบไอ้นี่เกิน
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูส่วนล่างก่อน
โอ้โหนะเด้ย
ให้ดูส่วนล่างก่อน นี่ไง นี่กูเห็นขาแล้ว เป็นอะไรเนี่ยมึงต้องทนหน่อยดิวะ
อย่าอ้วก เอาตาไหล
คนดูเขารออยู่
เฮ้ยมึงเข้าใจป่ะมันไม่มีอะไรออกมากูไม่ได้กินข้าวอ่ะ
มึง ว่ากู อันนี้คือส่วนเท้าของเขานะครับเห็นไหมกูถามก่อนมึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นเห็นแค่ผ้า
เห็นยัง เดี๋ยวจะให้เห็น
ไอ้นั่นเปิดดีดิ อุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ย
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
ไม่เห็น
เห็นยัง
ไม่เห็น
มึงเอ้ยเฮีย
กูว่ากูต้องขึ้นแล้วแหละ
บี
อะไร
ลง
ลงทำไมอ่ะ
มึงไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้
ได้ยินดิกูว่ากูต้องขึ้นแล้วแหละ
มึงไม่ได้แกล้งกูใช่ไหมเมื่อกี้
โอ้โห กูจะแก้แล้วพี่อะไรล่ะไอ้นั่นดูขา
ที่ให้ดูขาอีกที อันนี้เป็นส่วนโอ้โหดูเล็บดิ
โอ้ซูมซูมซูม
พี่ดูเล็บดิ
ซูม
พี่ดูเล็บดิ อันนี้คือส่วนขาเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละส่วน ส่วนขาพี่ผมให้พี่ดูไปแล้วนะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะให้พี่ดูส่วนมือที่เขากำลังพนมอยู่แบบนี้นะครับทุกคน ดูนะครับขอกำลังใจอ่ะพี่ก่อนเราจะไปกันต่อขอกดแชร์ก่อน
เฮีย
นี่พี่ผมทำให้พี่สุดเลยนะเว้ยพี่กล้ามาทำแบบนี้ไหม
กูคิดผิดคิดถูกที่ให้มึงเปิด
ฮะ อยากมาคนอย่างกูด้วย
แล้วเฮียแม่งก็ไปบอกว่าให้เปิด กูไม่ได้
เอ้ยพี่ บีเสียงมาจากลงสองรอบแล้วอ่ะ ขออนุญาตนะครับอ่ะทุกท่าน
มึงปิดขาเขาก่อนปิดขาปิดขา
อ่ะปิดครับปิดครับ
โอ้ย
ทำใจหน่อยวะ
แดดอย่าเพิ่งเปิดหน้าไม่เอาทำใจไม่ได้
นี่ ให้เห็นมือก่อน
โอเคโอเค
เอามือก่อน
อุ้ย
อะไร
อย่าเพิ่งเปิดหน้ากูทำใจไม่ได้
มึงจะขู่กูทำไมเนี่ย
ทุกคนถ้ากำลังเปิดหน้าเดี๋ยวเราจะบอกให้ทุกคนปิดตา
โอ้ยบี เฮีย อันนี้ตรง
อุ้ย
ถึงมือ
เขาผูกอะไรไว้อะ
นี่ไงที่กูบอกไงบี
อุ้ย
เฮีย ชัดจัดเลย พี่เอานี่มึงเอานี่มากล้องนี่ ผมสงสารพี่จริงๆนะครับพี่ อันนี้นะครับนะ ที่เราให้ท่านเห็นนะครับพี่นะผมขออนุญาตอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับพี่นะแล้ว ผมขอบอกไว้ว่าทุกคนไม่มีใครหลีกเลี่ยงสิ่งพวกนี้ได้
มีแมลงด้วยอ่ะ
ตอนนี้มีแมลงกำลัง อันนี้นะครับพี่นะเป็นการมือที่กำลังพนมอยู่นะครับนะสายสิญจน์พันล้อมรอบนะครับพี่
มันไม่ได้เหม็นเน่านะทุกคน หอมหอมค่ะหอมหอม
อันนี้ให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับเป็น
พูดผิดหอม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่นะ เราจะไม่พูดกับคำว่าเหม็น
หอมค่ะ
เพราะกลิ่นเพราะว่า อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่แชร์กันยังอ่ะตอนนี้คนเห็นหมดสี่ท่านช่วยหน่อยช่วยหน่อยเราลงทุนให้ท่านลงแรงให้ท่านขนาดนี้แล้ว
แอดอย่าเพิ่งเปิดตรงนี้เราทำใจไม่ได้
อ่ะจะพยายาม
เปิดตรงนู้น
อ่ะกูจะพยายาม
เปิดให้อีกแค่แขนพอ
เปิดฝั่งนี้อ่ะ
เปิดผ้าแดงอ่ะ
เปิดผ้าแดงนะผ้าแดง อุ้ย บี เฮีย มึงไหวปะเนี่ย
เฮ้ยไหวอยู่พูดเลย อันนี้แขนเหรอ
อันนี้แขนอันนี้เป็นส่วนแขนเขาแล้วสายสิญจน์กำลังมัดอยู่
เสียงอะไรวะ
สายสิญจน์ก็
เฮียมีเสียง
บีกูได้ยินเสียงเฮ้ย
อะไรพูดอะไร
บีมึงดูชุดดิ
โอ้โหชุด
เหมือนชุดที่อันนี้ชุดเป็นเหมือนชุดคนแก่ใช่ชุดคนแก่ปะวะ เฮ้ยเฮีย ตกใจ
โอ้โห เดี๋ยวก็หงายท้องตกลงไป เฮ้ยเล็บ
โอ้โหเล็บทุกคน นี่คือเล็บนะครับ ทุกคนอันนี้ไม่ใช่คนนิ่งแต่ใดๆนะทุกคนนี่คือร่างของจริงนะครับพี่
ดูวิทยาทานนะ
ดูวิทยาทานแต่เปิดนานๆกลิ่นเริ่มออก
ขออนุญาตนะคะ
มาถึงขนาดนี้แล้วไม่ต้องขอแล้วบี
อ่ะโอเค โอ้โห
โอ้โหบี มึงบอกว่าไม่ต้องไปเปิดหน้าเขานี่มึงเห็นยัง
พลาด พลาดพลาด
เห็นเหนียงเขาแล้วเนี่ย
อุ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น
ขอโทษนะแม่นะ
เฮ้ย
บีเสียงผู้หญิงอ่ะ
พูดดิ ราวีนะคะเขา ตกน้ำ
ตกน้ำใช่ไหมร่างนี้
ใช่
ตกน้ำนะ เฮ้ย บี
อย่าเพิ่งให้เขาเข้าผม
มึงโดนโลงเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้โดน
เฮ้ยแล้วใครเสียงอะไรอะเสียงมาจากโลงอะ
วิธีกูไม่กล้าเปิด
ฮะ
ไม่กล้าเปิด
แล้วกูเอง
เปิดไป ไม่กล้า
ไอ้คำว่าไม่กล้ามันต้องตรงข้ามกับคำว่ากล้า ไอ้เราก็กลัวแต่เราก็ต้องทำทุกคน
กูไม่อยากเห็นได้แดด ทุกคนปิดตา
ทุกคนปิดตา
ปิด
อ้าวโอ้ย
ไม่เอา
แ
อุ้ยไม่เอา
ม่จ๋า โอ้ย
แดดไม่เอาพอแล้ว
อย่ากระพริบตานะ
แดดไม่เอา
กูเชื่อมึงก็ได้วะ ตอนนี้กูกั้นหายใจจนหายใจกูไม่ไหวแล้ว
เห็นหมดเลยเหรอ เห็นหมดปะ
เห็นหมด ครึ่งหนึ่ง แค่ครึ่งเดียวกูก็หายใจไม่ออกแล้วพี่
ทุกคนเห็นปะเนี่ย
ทุกคนพี่ไม่เห็นใช่ไหมผมให้พี่ปิดตาแล้วพี่ไม่เห็นกันใช่ไหมครับ คนดูตอนนี้ 1,300 ท่านพี่ไม่เห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหมครับ อนุโมทนาบุญสาธุให้เขาหน่อยเพราะว่าเขาวันนี้มาเป็นเปิดร่างให้พวกเรา ชิบหายแล้วบี กูว่าเขาไม่ให้ออกว่ะ บี ประตูปิดอะ ลูกช้างขอขมาลาโทษด้วยนะครับนะในสิ่งที่พวกผมล่วงเกินไปอาจจะเป็นวาจาหรือล่วงเกินอะไรไปนะครับพี่นะครับท่านร่างนี้โปรดอโหสิกรรมให้เราด้วยเรามา ให้พี่ๆเพื่อนที่เขาดูเราให้รับชมเป็นวิทยาทาน
โอ้โห
เป็นวิทยาทานนะครับพี่นะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ดู แล้ว จินตนาการแล้วก็ทุกคนต้องผ่านเหตุการณ์ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้นะครับเรื่องพวกนี้นะครับพี่นะ
โอเคทำใจได้แล้ว
โอเคนะครับทำใจนะ
ทำใจได้แล้วโอเค
มึงแวะไปทำใจมาเหรอ โอ้โห
เมื่อกี้เห็นครึ่งหนึ่ง
กูยืนตรงนี้กูหลง เฮ้ยพอขอเขามาเขาเปิดประตูให้เลยว่ะ
เราได้รับอนุญาตแล้วนะคะเราไม่ได้มาลบหลู่
บี
เรามาให้ดูเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ นะเดี๋ยวเราทำบุญไปให้นะทุกคน
ว่า โอเค ว่าเขาแยกร่างไปนู่นแล้วว่ะ ก็เมื่อกี้ มีอะไรเดินไปอะ หลังจากมีอะไรเปิดแล้วมันมีอะไรเดินไปเว้ย
เหี้ย
อ่ะทุกคนอ่ะคนที่มาทีหลังอาจจะดูไม่ทัน ผมให้พี่ดูอีกทีเดียวนะครับ อีกทีเดียวพิมพ์สาธุขึ้นมาให้หน่อยสาธุอนุโมทบุญให้เขาหน่อยครับพี่ เดี๋ยวลูกช้างทำบุญไปให้นะ บี เสียงอะไรอะ
เสียงผู้หญิง
ก็นั่นอะไร แต่ไม่ใช่เสียงมึง
เสียงผู้หญิงร้องไห้
ทีนะครับ
กูไม่อยากมอง มัน
บี
ติดอะไร
ติดหน้าเขา
โอ้ยนะอย่ามองแกโจ้ขออนุญาตนะคะหนูเอาออกให้นะ
ฮะ เอาออกให้เขาดีๆหน่อยเขาหายใจไม่ออกแล้ว โอ้โห
โอ้ยพอ
พี่
แนทพอปิด
ปิดให้เขาดีกว่าพี่
โอเค
ขอ
ยายป้าหนู
สาธุนะป้านะ
ไม่ได้ลบหลู่นะคะหนู
นะลูกนะมาให้ทุกคนเห็น
อันนี้เอา
เฮ้ย
หนูปิดให้เหมือนกันแล้วนะคะ
พี่ ป้าอนุญาตผมนะครับขอเข้ามาลาโทษด้วยนะครับลูกช้างลงเกินไปเอาโหสิกรรมให้
นะคะ นะคะ
ผู้ผมด้วยนะครับ
โอ้โห ไม่เป็นไรปิดตรงนี้ก่อนปิดตรงนี้ก่อนปิดดิ
ปิดให้เรา ปิดให้เขาก่อน ปิด
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
ปิดหมดแล้วใช่ไหมดูให้ดีดูให้ดี
ปิดแล้วอันนี้หน่อย
ดูให้ดี
ขาเขา ผมปิดให้เหมือนเดิมแล้วนะครับ
คุณยายคุณยายคุณยายหนูขออนุญาตนะคุณยาย
คุณยาย เขาให้ปะวะ
ให้อะไร
ก็ไม่รู้ขออนุญาตเขาให้ไหมเนี่ย
ถ้าไม่ให้เขาก็บอก
อ้าวใครตอบพี่
เฮีย เขาให้เขาก็บอกแล้ว
เขาบอกเลยเหรอ สาธุ999โอ้โอเคขอบคุณครับพี่
อันนู้นอะ ปิดให้เขาก่อนไหม
ยังเหลืออีกปิดถือกล้อง เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดร่างนี้ก่อนนะครับขอเข้ามานิดหน่อยครับ
ไว้ดูโอเคทุกคนโอเคนะเราเปิดให้ดูแล้วนะคะทุกคน เป็นคุณยายนะ เป็นร่างคุณยายนะคะที่ เราไม่แน่ใจ ออกประวัติไม่แน่ใจนะเขาบอกว่าจมน้ำ เขาบอกว่าเอ้ยเท่าที่จำได้เขาบอกว่า
แล้ว
ยายเขาจะไม่ค่อยดีอ่ะ
สติเขาไม่ค่อยดีเหรอ
น่าจะประมาณนั้นนิดนึง
โอเค
เท่าที่จำได้นะ
แล้วร่างนี้
ไม่รู้
ผมยังไม่รู้นะครับว่าข้างในเป็น
แค่แง้มๆดูก่อนดีกว่า
เดี๋ยวผมแง้มดูก่อน
ก็อธิบายก่อนนะก้อนดินที่เขาเอาไว้บนโลงนะคะเขาจะเอาไว้เพื่อ เป็นเขาเรียกเป็นอะไรอ่ะเป็น
พี่ อันเนี้ยหนัก
หลอกผู้ตายว่า ได้ฝังร่างนี้ไปแล้วนะคะเป็นความเชื่อนะ
พี่อันนี้หนัก
เปิดไม่ออกเอาเปิดไม่ออกก็ไม่ต้องเปิดไอ้เหี้ย
เปิดไม่ออก อันนี้เปิดไม่ออกครับพี่
เปิดไม่เอาไม่เอาไม่เอาแนทไม่เอา
เนี่ยนะ
แนทไม่ ดูจากโลงแล้วไม่เอา
โรงใหญ่จริงๆนะ
จริง
ผมว่า
เขาเป็นความเชื่อนะคะถ้าใครที่รู้ จะเอาไว้แบบเหมือนฝังหลอกนะคะเป็นฝังหลอกเฮ้ยเสียงอะไรวะ
พี่เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเขาบอกเห็นเงาดำว่ะไอ้เหี้ย
เห็นเงาดำตรงไหนพี่
กูไม่รู้
นี่เราไม่ยุ่ง
คนต่อไปเลยเหรอพี่
ไม่ยุ่งกับ
ไม่เอาไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอา
อะไรคนต่อไป
เขาบอกว่าเขาใช้คำว่าเปิดคนต่อไป
ร่างต่อไปดีกว่าพี่คือว่า
ไม่นะไม่เราไม่เอาแล้ว
ท่านนี้เขาไม่มีชีวิตอยู่แล้วแต่เขามีร่างไว้ให้เราเป็นครูใหญ่ให้เราดูนะครับผม
ใช่โอเคนะทุกคน แน่อย่าเลยยังใหม่อยู่เลย
ยังมีเพื่อนเขาอีกสองร่างไง
<laughs> ใหม่อยู่ไม่อยากเปิดเลย
ยังมีเพื่อนเขาอีกสองร่างไง
ถ้ายังใหม่อยู่ไม่น่าเปิดเลยอะแดด
ไม่น่าเปิดน่า
คงน่าจะรู้นะ
เปิด น่าจะใหม่เลยฮะ
ใหม่แบบถ้าเปิดอะกูไม่อยู่ตรงนี้แน่ อะไร
สะกิดกูทำไม
เฮ้ย
อยู่กันใกล้ๆแค่นี้
ตุ๊กแกปะวะ อะไรอะ
เสียงอะไรอะ
ทุกคนใครที่เห็นหมุดนะคะฝากเพิ่มเพื่อนให้หน่อยคุณยายที่อยู่ที่นี่นะคะ
อะไร
โอ้โหไม่กล้าท้าเลย
อ่ะทุกท่านนะครับยังไงก็ที่ดูกันแล้วนะผมรบกวนขออีกครั้งหนึ่งนะพี่ช่วยกดแชร์ให้เราหน่อยแล้วถ้าใครเห็นหมุดผู้ใหญ่ใจดีกดถูกใจให้เราหน่อยนะครับนะขึ้นอยู่ด้านหน้านะครับพี่นะขอกำลังใจด้วยนะครับนะ
ตรงนี้ ด้านล่างนี้นะคะ อุ้ย คุณได้ยินเสียงบอกหิวยายบอกหิว
เสียงยายบอกหิวปะวะ
ไม่รู้
ตอนทำบุญให้เขาแล้วกูพูดแล้วกูจะ
ผ้าถุงเขาบอกใส่ผ้าถุงอ่ะ
แล้วนี่นะเป็นผ้าถุงอะ
เออ
ทุกคนเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมพี่ ว่าเป็นผ้าถุงอะ คุณยายครับคุณยายหิวเหรอครับ
สาธุโอเค คุณยายหิวเดี๋ยวเราทำบุญไปให้นะผู้คนในเพจจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นะคะ
ครับเดี๋ยวจะทำบุญไปให้นะยายนะ
เฮ้ย
ยายชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงอีกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย ดี
ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงว่ะ ไม่รู้เสียงเหมือนไม้อะ เสียงเหมือนไม้เท้าเลย
เฮ้ยบีได้ยินเสียงรอบนอกป่ะ
ได้ยินดิ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดไปแล้วค่ะทุกคนใครมาใหม่เราเปิดให้ดูไปหมดแล้วนะ
เฮ้ยเก้าอี้ขยับได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เปิดแล้วนะทุกคนเราเปิดแล้วนะคะ โรงนี้เปิดไม่ออกนะเปิดไม่ออกเรา
พี่ตรงนี้ผมลองแล้วพี่ไม่สามารถเปิดได้
ใช่เขาสนิทเลย
เหมือนเขาตีสนิทเลยนะทุกคน
ใช่ไม่เอาดีกว่าเราไม่ไปแบบไปงัดแงะเขาดีกว่า
เราไม่ไปยุ่งเขาดีกว่าแต่เพราะว่าที่เราขออนุญาตไปแล้วคือ โรงนี้นะครับ
อันนี้เขาไม่ได้ตีปิดนะ
ครับเราขออนุญาตเขาอย่างเรียบร้อยนะครับทุกคนนะ
ยาย
ยายหิวใช่ไหมครับ เดี๋ยวพวกผม จะทำบุญมาให้นะครับ
เฮ้ย มีเสียง
เสียงอะไรวะ
มีเสียง
เสียงเหมือนตอบรับอะ
เสียง ทุกคนโอ้ปักหมุดกดถูกใจให้หน่อย
กดถูกใจให้เราหน่อยกดถูกใจให้เราหน่อย
กดเพิ่มเพื่อนให้หน่อย
เฮ้ย
เพิ่มเพื่อนให้หน่อยนะคะ กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปให้หน่อยนะ ผมบอกเลยว่ามีเงาใช่หรอตรงไหนวะ
อะไรอยู่ข้างนอกวะ
กดเพิ่มเพื่อนตรงนี้ให้หน่อยทุกคนเพิ่มเฮ้ยมันก็ออกไปมึงไป
อะไรอยู่ข้างนอกวะ เดี๋ยว
เฮ้ยไอ้แนท
มานี่ก่อนได้ไหม
เปิด
กูก็จะ กูรู้ว่ามึงกลัว
ไอ้
กูจะขังมึงอยู่แล้วเนี่ยกะให้อยู่ข้างในเลยเนี่ย
กูรู้อยู่
ให้รู้ไงว่าเขาจะเอา ยังไงวะ คุณยายครับผมบอกมาแล้วนะ แต่ผมไม่ลืมนะครับผมพูดแล้วเดี๋ยวผมทำครับคุณยาย
เขาเห็นเงาอยู่แล้วขอบคุณทุกคนมากนะคะที่กดเข้าไปฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปให้หน่อยนะ ขาเขาบอกขา
เดี๋ยว ขาอะไร
ไม่รู้บอกเห็นขา
ปิดเลยนะ
มีเสียงไม้เท้าตลอด ปิดเลยก็ได้ ฮะ
บี
อะไร
ปิดแล้วทำไมมันดันขึ้นวะ
ไม่รู้
เฮ้ยบี
เฮ้ย
เนี่ย กูเอาลงแล้วมันดันขึ้นอ่ะ
กลัวยาย เขาไม่ให้กลับแล้วแหละ
นะครับเดี๋ยวผมสัญญาครับเดี๋ยวทำบุญให้ครับยาย
ยายหนูขอโทษที่หนูเปิดนะ
ให้กลับอย่างดีนะครับคุณยายนะ
หนูขอโทษที่หนูเปิดนะ
โอ้
โอเค
น่าจะให้แล้วล่ะ
โอเค
โอเคครับยายสาธุไปดีไปตรงนี้ก่อนดีกว่า เห็นไหมทางกลับก็ต้องกลับทางเดิมอีกอ่ะ
เออ
ไปดิ เสียงอะไรวะ มีเสียงอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไปดิบีไปเร็ว
อ๋อ
มาดิมาบีมา
พี่สับปะเหร่อเขามาทำพิธีปิดว่ะแนท
ใช่เหรอ
เออ พี่สับปะเหร่อเขามาทำพิธีปิดไปเถอะ
ไป
อย่าเลยเฮียกูไม่อยู่กับเขา พี่สับปะเหร่อเขามาทำพิธีปิดนะ
แล้วเขาเอ้ย
ว้ายตัวอะไร
จิ้งจกจิ้งจก ไป
จริงๆพี่สับปะเหร่อมาทำพิธีปิดเราไปเปิดอะ หรือว่าจะไปดูแต่เขาปิดไปแล้ว
ฮะ เดี๋ยวพี่ยุ่งกับเขาดีกว่าบี
<laughs> ไม่เอาดีกว่า พี่สับปะเหร่อเขามาทำพิธีให้นะคะ ทำพิธีปิด
บีเสียงอะไรเดินตามมึงมาเปล่าวะ
ปิดอะไรสักอย่างไม่มี
ได้ยินเสียง เร็ว
พี่สับปะเหร่อค่ะเมื่อกี้พี่สับปะเหร่อนะ เขามาทำพิธีปิดพอเราออกปุ๊บเขาเดินเข้ามาเลยเพราะเขาจะมาปิด เขาเรียกพิธีอะไรคือเราไป เราไปเปิดไปอะไรอะใช่
เหมือนเราไปขอนี่ที่เราจะเปิดร่างให้ทุกท่านดูนะครับนะเพราะว่าต้องมีทำพิธีนะพี่นะเราไม่ใช่เปิดสุ่มสี่สุ่มห้านะครับพี่นะ
ใช่ ใช่
เราให้เขาลงคาถาพิธีก่อนนะกว่าเราจะเปิดร่างอาจารย์ใหญ่ให้ท่านดูได้นะครับผมนะ
ใช่
ยังไงค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับนะ
ใคร
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
ไม่ใช่ใครเดินตัดก่อนหน้านั้นฮะ
ตัดอะไร
ไม่ใช่อ๋อเขาบอกไม่ใช่ครับเป็นคุณยาย
คุณยายอีกแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่คุณยายเราเห็นมาบ่อยเราเห็นเยอะมากเลยนะที่เราเห็นวันเนี้ย แล้วเราไปเปิดร่างเป็นร่างคุณยาย
ใช่ ตอนแรกนึกว่าเขา
เหมือน
พิมพ์หมายถึงว่าสับเปลือพี่สับเปลือเมื่อกี้
สรุปไม่ใช่เหรอ
เขาบอกก่อนหน้านี้ว่ะ
มีก่อนหน้านี้เหรอ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเดินออกมาก่อนที่แนทจะปิดประตู เขาบอกว่ามีเงา
เพราะกูรู้สึกอยู่ตอนกูปิดมันเหมือนมีอะไรดึง
เฮ้ย
ยื้อไม่ให้ปิดอ่ะ
เอาง่ายๆ
รู้สึกจริง
เอาง่ายๆพี่สับเปลือเขามาทำพิธีปิดให้เราแล้ว
อ่ะ
โอ้ยยายเขาคงไม่ออกมาแล้ว นะ ขอบคุณนะขอบคุณ UVIPX นะคะเดี๋ยวเอาหน้าจอให้ดู U
ขอบคุณนะครับผมยังไง สิ่งที่ทำไม่ได้ครับคือผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับนะอย่าลืมถ้าใครเข้าไปแล้วอย่าลืมบอกมาจากเราคนเป็นผี X3 นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับพี่นะจะได้มีสถานที่ location ไกลๆเดินทางไกลให้ทุกคนรับชมนะครับนะไปขอบคุณกับ